ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับช่องน้อยโกบ่าวเหนือพาลุยนะครับปามา อยู่ที่สวนนะครับ พอดีว่าเป็นเทศไอจะยะงานปอยหลวงนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อยะควายกันนะครับ นี่เราจะมายะในสวนเพนะครับ ควายลงกันนะครับมันก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับ ของคนบ้านนอกเนาะครับเนาะ
คนนี้
ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในสวนของเฮานะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนอวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับ งานปอยหลวงนะครับ ฉลองพระธาตุเนาะ ฉลองพระธาตุบ้านเฮานะครับ ก็
แกเขียงมาได้ก็มากิน
วันนี้ก็จะเป็นวันห้างดาเนาะก็ก็จะล่มหมูล่มงัวล้มควายกันนะครับเพื่อ ลาบเก้านะครับบ้านเฮาห้องว่าลาบเก้าวะของงานปอยหลวงนะครับ หรือว่างานฉลองพระธาตุนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นควายนะครับตัวใหญ่ครับหมองหม้อเนี่ย เดี๋ยวเราจะ รอทีมงานนะครับรอทีมทีมงานมือสังหารกันตอนนี้เขาจะแรงควายไว้ตั้งนี้ก่อนนะครับเนาะ
เพชรฆาตครับเพชร
อืมรอเพชรฆาตก่อนนะครับ
เพชรฆาตไอ้โก้ครับ
ก็ เออคลิปคลิปคลิปนี้นะครับก็บดีดราม่านะครับเนอะก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอกคนบ้านเฮานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลามีการมีงานก็ เออจะล่มหมูล่มงัวล้มควายกันนะครับกินกันเป็นเป็นห้องว่าลาบเก้านะครับบ้านเฮา
ตั้งอย่างเดียว
เจอกันคนละไม้คนละมือครับเนาะแบ่งปุ่นกันนะครับ
เอาข้าไปออกคุณ
นี่ครับ ควายตัวละหมื่นห้านะครับ คือเขาต้องเล็งมือกันหน่อยนะครับเพราะว่าแรงนี่อาจจะมีพายุเข้ามานะครับ
เดี๋ยวก็พาโคบ
อืมก็พาโคบเริ่มนี้ก็
ไปปั่นไหนมัน
อืมปั่นไปปั่นมัน ก็จะหลอกหนังก่อนนะครับ
เป็นมัดดู
การเออแปงตีปก กกปุ่นนะครับปั่นปุ่นนะครับโดยใจใบตองนะครับวัสดุที่ ที่หาได้ต่ำสวนเท่านี้นะครับ จะต้องใจใบตองนะครับ จะได้เพื่อจะได้แบ่งปุ่นกันนะครับ เอาตั้งหัวโอ้เนี่ยมั้ง
นี่ไหนนี่ไหนเหรียญ เนี่ย
เราจะเลี้ยงใบตองแบบนี้นะครับ นี่ครับจีนยังดิ้นดาวๆอยู่นะครับ จีนยังดิ้นดาวๆอยู่ครับ มาเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ
เราที่แป้นะแป้นะ
ไหวปะ
เกียบเส้นนั่นเลย พักนี้เนาะ แล้วก็จะหามไปตรงนั้น เหมือนนัก จำคำบนเนื้อเจ้าทั้งนั้นคน
ปุ่นปุ่นปุ่นนะ
เออเอาละ
เอาละยกเลยนั่น ไปแล้วครับ แยกขาก่อนแยกขาก่อน <laughs> มีการทำงัวนะครับ
เอาควายค่ะ
เออควายครับควายควาย การทำควายนะครับ
คือว่างัว
เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮานะครับมีการมีงานก็จะแบบนี้นะครับเนอ
พูดก่อนพูดจ้ะ อ่ะอันไหนกันนี่
จะชำแหละทีละขาเนาะ ครับ ผ่าทองคมหน่อยนะครับ
โอ้มันมาล้ำเนาะ แจ๋วแจ๋ว
บรรยากาศในสวนเขาครับโค้งนะครับ ไปเจาะเอาเหลียดมันนะครับ
ครับครับ อาร์ตเลียดแต่ เออ
เหลียดหลายนะครับนี่ ทำตัก เหลียดออกจากโค้งนะครับทำการตักเหลียดออกจากโค้ง เหลียดนักแค่เนาะ
น้ำ
คุมเข่งเสียงละ โอ้นี่เลยนะครับ นี่คือไส้เพียอยู่นี่ลำก็ อ้าวปกเพีย นี่ครับขี้ผมมัน มาค้นเขามกนี่นะมกแล้วกินนะ เออแต่กะ ครับนี่ ปกไอ้ขี้ปุ๋มมันนะครับ คือของ
เจอจะมีแขกได้นะ
แม่น
นี่ก็ใส่ได้นะ
นี่คือปุ๋มมันนะครับ ล่างนะครับล่างปุ๋ม
วนไปเอาจะไข่วนยังมองแล้ว
คะน้ากับนี้นะครับ
เออรับหนานั่นกะ นั่นกัดนี่นะ
เขานะ
เออ เขาหนังกัด
ของลุงคนเดียวเองครับเด็ก
เกตกับกัด
อ๋อนั่นแหละ ผมผมการเอาผมแบ่งกันพูดนะ
นี่เป็นส่วนของคะน้านะครับ ส่วนของคะน้าที่เขาเอ่อมักเอาใส่ลาบ <laughs> ต้องล้างให้สะอาดกัน นี่คะน้าควายครับ เดี๋ยวใส่ถุงไว้นี่เราจะไปปั่นปุ่นกันนะครับ วันนี้ยาปุ่นใหญ่ครับ ย่างหมอก็ตามแล้วเพียของเขา ของล้ำอยู่ที่นี่มั้งก็ <laughs> ของล้ำอยู่ที่นี่นะครับเป็นว่า
เอาใส่พุ่นอ่ะใส่ตะกร้าน่ะ
นี่ต้องคม แล้วนะครับบรรยากาศฝนตก
กับมันอยู่ในป่า
ครับบรรยากาศฝนตกเนอะ แบ่งเป็นปุ่นใหญ่นะครับแล้วเราจะไปแบ่งย่อยกัน ใส่เพียวครับ ส่วนนี้เป็นกระดูกของมันนะครับ พวกซี่โครง โอ้ ของเตี้ยของแต่อะไรมันก่อนนี่
นี่ก็ที่อุ่นนี่
ซอยหยองนะครับ สุดยอด
เมื่อก็เรียน
กินจูโค้งกินจูโค้ง เดี๋ยวลองไส้นะครับ
เอาลุงลุงตีตีได้เลย
โอ้โห นี่เวลาลองไส้นะครับ <laughs> ใจน้ำตั้ง ส่วนหัวของมัน น้ำลายไหล
พร้อมกินแล้วครับนี่
น้ำลายไหลครับหันแล้ว
นะ
ตอนนี้ปงเหนียวมันนะครับโคุยมันโคุยมัน โค้งเขาคือขนาด
อ้าวลองไปลอง
ลองเออสลาเป็นจิ้มบอกกันนะครับ เป็นยังไงรสชาติ นะโอเคแล้วนะอืมสุดยอดเลยแล้วก็ เออ จิ้มก่อน อืมหมดแล้วเนาะสุดยอด บรรยากาศปั่นจีนนะครับ เราจะแบ่งเป็นปุ่นนะครับเป็นปุ่นใหญ่นะครับเราก็จะไปไอ้แบ่งย่อยกำ ครับส่วนเลือดเนี่ยก็จะแบ่งแบ่งตามปุ่นจีนนะครับกี่คนกี่คนนะครับ ก็ลืมใส่ต้นหอมผักชีกันนะครับ
สองกินไหมเหรียญ เออฮะนะ น้ำไม่ใส่เลย
อืม
เออ เอาไปเลย สาม
ทีมงานแบ่งเลียดนะครับ คือห้อง จีนปิ้งเขาสุกเรียบร้อยแล้วครับ จิ้มจีนปิ้งเปล่าอกครับปิ้งเปล่าอกเจ้าตีแห้งนี่ ที่เชียงรายนี่ครับสุดยอด ลองไปสะโบกกันเนาะ ก่อนกินเป่าอกมันครับสะโบกมัน อื้อหือ สุดยอดครับ บรรยากาศในสวนเนาะปั่นจีนครับ ปั่นจีนปั่นปุ่น ดีมัน นี่เขาจะเอาดีมันนะครับ <laughs> อืม
นี่ตามนี่ปาเตียเนี่ยเขาจะเอาดีนี่ก่อน
โอ้กระตับเนาะ
อืม
นี่คือปกดีนะครับเดี๋ยวจะเอาใส่ แจ่วให้สักหน่อย
อ๋ออ๋อครับอ๋อ
อ่องอ๋อนะครับพอเราไปเนี่ยจะได้กินนี่
ปะทมก
งกอ่ะอ่าสุดยอดเลยอ่องอ๋อ
คือคือแม่อ่อน
<laughs> นี่เลยเลยอ่องอ๋อควายนะครับ
กำมกเนี่ย
อืมนี่ครับดีมันครับ เอาเลย ก็สักเป็กนี่ก็ดีนี่ <laughs> ใส่น้ำจิ้มเขาครับ อืม พริกผงให้หน่อย ยอด จิ้มดีขมๆ สักปก บรรยากาศปั่นปุ่นจีนครับ ปุ่นใหญ่ครับปุ่นใหญ่ อืม อ่ะซอยนี่ก็ <laughs> ดำกี่ติ๊ก มาลาบนี่ก้นมันเลยเนาะ <laughs> อืมอ๋อกำลังใส่ดีไปนะครับเมื่อกี้พอดีเนี่ยรอบแรกมันบ่มีดีนะครับ
กำลังใช้
มากอ่ะ
ยอดเลยก็นี่
สุดยอดเลยนะขมอดตักเลยเนาะ
ผมนี่สักหน่อย
อืม ส่วนนี้ปงเหนียวนะครับขวยมันอีกแล้วเนาะ คือผม
โอเค
ครับคือว่า ห่อนครับ ที่ห้องมีพี่อาใส่วะเนาะ อืม
อ้อมแล้ว
เดี๋ยวกันเออ เอาสักโบกกันเนาะ อืม สักโบกกันนะครับ ก็เป็นใส
ถึงจะเรียกมันล้ำ
อ้ายสุดยอด
เห็นมุ้งอ่ะ
อืม
เอ้า
ไป ไปกินมาครับลืมเพีย ว่าขมหมกขมว่ารสชาติเป็นจะได้นะ
ยังก็ ยังก็เอา
โอ้ยเตะเพียใส่แก้วอีกสักหน่อยนะครับที่เขากินไปกินมาบ่จะหมดเนาะ
ลืมเพียนะ
ลืมเพีย
เพียหูดีแกมึงว่า
อืม อันนี้ถ้าเป็นจังหวัดน่านเนี่ยเพียสั้นนะครับเพียเชียงใหม่จะยาวนะครับเพียโอ้ละสุดยอด
ไม่พอกับนี้
อืม แวบนี่ใส่ไปหน่อยเอาก้นดูพี่ อืม แต่มันยังว่าค้นได้ค้นว่าวัน
ครับ
สุดยอด
แกงเพชรอะกำนี่นะ
เพียหัวดี เราจะจิ้ม จิ้วเพียเขานะครับอืม สุดยอด อืม
เดี๋ยว
อืมเอาตามผม
โอ้โหเนี่ย มือนี่ก็
แก้ขาวครับ กันผ้ากันฝนตอนนี้ฝนก็ยังจะมาแล้วนะครับฝนก็จะตก
ใช้ของเพ่เมื่อ
สุดยอด
ยาวห้าเส้นก็กว้างใช่ไปเลย นั่นแหละใช้ไงน่ะดึงมาปาดห้าห้ากว้างใช่เลยอุดมเนื้อเนื้อ
พายุกำลังมาครับ
หมอหูเนื้อบริปาดนะห้าก้อนมันนะกว้างใช่ไปเลย
จะมีพายุมาแล้วครับบรรยากาศฝนตกนะครับ
นั่นน่ะ
ตอนปูนจิ้นก็มาแล้ว
แน่แน่
อืม
บอนะ
แต่ละคนก็เอากระสอบมาใส่ครับอืม
ไปหาหมานร่วมนะ
คือของ
เจ้าหอเจอเขาได้
ฝนจะซ้ำตกครับ
ปันละ
ลุงครบหมดแล้วเนาะ
สามปัน สามคนไม่ไปแบ่งกันนะ
ปันนะครับพอแล้ว เต็มถังเลยครับ สุดยอด จีน
วายอม
ควายงามครับ อันนี้ปุ่นสามปันแบ่งปุ่นปันห้านะครับพอเราพอจีนเนาะครับคือขนาดอืม
ไปขายเป็นโลก็ได้
อืม นะครับบรรยากาศเอ
เออล่ะหนุ่ม่กินข้าวปุ้นห้าแดดออกพอดี
อฆ่างัวฆ่าควายนะครับเอ่องานปอยหลวง บ้านเฮานะครับวิถีชีวิตของคนบ้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับเนอะ ปันไปแล้วครับบอกแป้ อ๋อเราความมด
ความงด
ตายละ จีนหลาย
ดีนะ สามปันรถเนียงหมดวันละ
อืม ตายละ
เอาแต่ก้านี่ยกไปรถหนานก็เดียวเนี้ยก็มี
เออเขาไม่ใส่ขวาง เพื่อนรถหนานนี่ก็เดี๋ยวผมดิ นะอ๋อเอาไปบ่ได้ครับ
รถใส่รถเข็มไปได้
อืมใส่รถเคียงบ่ได้
ใส่รถใหญ่
จีนสามพันเอ้า เออนี่ครับ พอแล้ว ใส่รถเคียงเอาไปบ่แป้นะครับอืมสุดยอด น้ำจิ้นเอา
ไปอย่าง
ไปไป
ไปเออทนที่ทำให้ฮะ
ลุย เออ
ไปมาเป็นยังไง
นี่เนี่ยใส่ซาเล้งเอาเอาหลังเอาก่อน
อืม
อืม นี่ครับ เอาไปครับ
เห็นเนาะสามปัน
อืมคือห้องครับนี่จีนสามปันนะครับ พอแล้ว ไปฉลองปอยหลวง ฉลองพระธาตุกันได้นะครับ
เอาเราได้หอมนะ
แบ่ง คนเนี่ยได้เลยว่ะ
ก็จบลงตัวอีกันนะครับเนอป้ากันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
พวกหนาวบอกว่าไปเอาห้างของไปเลย